สรุปเหรียญกีฬามหาวิทยาลัยโลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ ก.ค. หกสิบแปด ไทยเก็บเพิ่มหนึ่ง ทองแดง การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อน สองพันยี่สิบห้า เอฟ เอส ยู World University Games สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเยอรมนีจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังผ่านการแข่งขันมาแล้ว เก้า วัน ทัพนักกีฬาปัญญาชนไทย อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางเหรียญหลังสามารถเก็บเหรียญรางวัลรวมได้ทั้งหมด เจ็ด เหรียญแบ่งเป็น หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงินและ สาม เหรียญทองแดง ล่าสุดทีมไทยเก็บเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากเทควันโดประเภททีมหญิงที่ประกอบด้วย ใบเตย ศศิการทองจันทร์ แก้มขวัญ ปิยฉัตรฤทัยชาริวันและ เจน อรวรรณรัศมีประภา ขณะที่อันดับหนึ่งเป็นทางด้านสหรัฐอเมริกาที่โกยไปได้ถึง ยี่สิบแปด เหรียญทอง อันดับสองจีนทำได้ สิบเก้า เหรียญทอง และอันดับสามเกาหลีใต้เก็บไป สิบสี่ เหรียญทอง ทำเนียบนักกีฬาไทยคว้าเหรียญรางวัลกีฬามหาวิทยาลัยโลก สองพันยี่สิบห้า เหรียญทอง บัลลังก์ทับทิมแดง เทควันโดรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบแปด กิโลกรัม ชาย เหรียญเงิน ภูริพลบุญสอน วิ่ง หนึ่งร้อย ม ชาย ชุติการจงกลรัตนา เทควันโดรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสาม กิโลกรัม หญิง ศิรวิทย์มหมัด เทควันโดรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบแปด กิโลกรัม ชาย เหรียญทองแดง กมลชนกศรีเข้น เทควันโดรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัม หญิง ศศิการทองจันทร์ เทควันโดรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบสอง กิโลกรัม หญิง ศศิการทองจันทร์ ปิยฉัตรฤทัยชาริวันและออนวันรัศมีประภา